จากกรณีนางสาวสวิกาชัยเดชหรือพิงกี้อายุ สามสิบหก ปี ดารานักแสดงชื่อดัง และเป็นจำเลยที่ เจ็ด คดีฉ้อโกงแชร์ Forex ทรี ดี ได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาให้มีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล EM เนื่องจากต้องการรับงานแสดงเพื่อหารายได้ แต่การติดกำไล EM จะสร้างปัญหาในการแสดงและการเดินทาง กระทั่งศาลพิจารณาแล้ว และมีคำสั่งอนุญาตปลดกำไล EM ตามคำขอทั้งนี้เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางสามนักกิจกรรมซึ่งถูกเงื่อนไขให้ติดอุปกรณ์กำไล EM ได้แก่นางสาวชนทิชาแจ้งเร็วหรือลูกเกดว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลปทุมธานีเขตสามและนักกิจกรรมทางการเมืองนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดินแกนนำกลุ่มทะลุฟ้าและนายภานุพงษ์จาดนอกเดินทางเข้ายื่นคำร้องขอถอดกำไล EM ต่อศาลอาญารัชดาโดยอ้างเหตุสำคัญเกี่ยวกับประโยชน์ในการทำงานและการเดินทางทางด้านนายจตุพัฒน์หรือไผ่ดาวดินได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้พวกเราตัวแทนทะลุฟ้าและป้าป้าเสื้อแดงจะไปร่วมส่งนักสู้ธุลีดินกันนะครับก่อนไปก็ขอแวะมาขอถอด EM ตามเทรนด์พิงกี้รอฟังผลเย็นนี้ขณะที่นายภานุพงศ์หรือไม้ระยองเปิดเผยว่าวันนี้มายื่นคำร้องขอถอด EM ที่ศาลอาญาล่าสุดศาลอาญาพิจารณาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ปลดอุปกรณ์กำไล EM ของจำเลยดังกล่าวพร้อมแจ้งศูนย์ EM ให้ทราบด้วย